ในวันที่19ธันวาคม2 5 2 2ที่ผ่านมานีตามที่ซึ่งสังคมออนไลน์ได้รายงานว่าเกิดเหตุเครื่องบินตำกันระะว่างสายการบินลาวและสายการบินแอร์พรีเมียร์ยูสนามบินอินซอนประเทศสาธารณรัฐเกาหลีตต้กลับการรายงานข่าวดังกล่วาวรัฐวิสาหกิจการบินลาวจึงได้ออกแถลงการมาเพื่อให้พี่น้องชาวลาวได้รับทราบและเข้าใจตรงกันว่าความเป็นจริงของเหตุการณ์ดังกล่าว แม่นเครื่องบินของการบินลาวเที่ยวบิน QV-92C ซึ่งจะเดินทางมาจากสนามบินสากลอินซอนมายังสนามบินสากลวัดไตนครหลวงเวียงจันได้ทืกเก่ออ่างเสือจากเครื่องบินลำอื่นซึ่งนั่นก็คือเครื่องบินของสายการบินแอร์พรีเมียในขณะที่พนักงานภาคพื้นดินของสนามบินอินซอนกำลังลากเครื่องบินของแอร์พรีเมียยุ่เส้นทางเคลื่อนย้ายในระว่างนั่นเอง เครื่องบินของการบินลาวก็กำลังรองท่าขับเคลื่อนไปหาลำนวีที่34อาตามการบรรทาของหอบังคับการบินสนามบ,บินอินซอนซึ่งเหตุการณ์นี้บร่ได้มีการบาดเจ็บของผู้โดยสารหรือพนักง,งานแต่อย่างใดนอกจากความเสียหายของเครื่องบินจึงได้เที่ยวบินนั้นถึงยกเลิกไปโต้เหตุการณ์นนังก,ก,ก,ากาวลัฐวิสาขิจการบินลาวก็ได้ดำเนินการดังนี้ 1. รัฐวิสาหกิจการบินลาวได้พิสูจนต่อผู้โดยสารโดยได้จัดหาสถานที่พักอาหารและจัดเที่ยวบินพิเศษในเวลา16.00ของวันที่19ธันวาคม2 0 2 2เพื่อบินไปรับเอาผู้โดยสารมานครหโลวงเยงจันทน์ 2. รัฐวิสาหกิจการบินลาวได้แต่งตั้งคณะสะกิจเพื่อหพิดูอบทางด้านการเทคนิคและประกันภัยโดยปฏิบัติตามระเบียขบข้อกำหนดของกรมการบินพลเรือนแห่งสปโปราว และข้อกำหนดขององค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศหรือไอคาว 3. พร้อมเดียวกันนี้รัฐวิสาหกิจการบินลาวได้ประสานงานกับบริษัทประกันภัยเพื่อให้ไปรับผิซอบตามพันธสัญญาดังนั้นจึงได้ออกแถลงการส์บับนี้มาเพื่อให้พ่อแม่ประชาชนผู้ที่ตามข่าวได้ทราบโดยทั่วกันส่วนรายละเอียดหลังจากนี้จะมีการสืบสวนสอบสวนแบบละเอียดทีทวนของด้วยงานรับผิซอบ เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงและหวังว่าจะจูหู้รลยละเอียดในใบใบนี้ถ้าท่านผู้ชมมาคลิปของเหาก็จะลืมกดปุ่มที่ตาและกดกระดิ่งด้านข้างเพื่อเป็นกำลังใจให้กับซองของเขาในการสร้างคลิปไม่ไ้ออกมาแทบสชมแทบสมกันต่อไปหรือท่านผู้สมท่านใดอยากให้เหานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในคลิปได้เลยสำหรับมื้อนี้สบายดี